ทำเอา
อันนี้นะคะ อันนี้เป็นแผ่นโรตีนะคะ แผ่นโรตีกินกับอะไรก็อร่อย กินกับ ปลาร้าเจียบองทิวโสภาก็อร่อย ไม่เชื่อ ติดตาม ทำให้ดู แล้วให้กิน นี่เจียบองเต็มๆปาดไปอย่างนี้นะคะ
วิธีทำขั้นที่หนึ่งค่ะ
อย่างนี้เลย
จวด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 
อย่างนี้เลยนะคะ ทาให้ทั่วแผ่นนะคะ ครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะ ยิ่งอร่อยค่ะ
หนาบางแล้วแต่ความชอบนะคะ
ใช่ แต่ถ้ายิ่งหนายิ่งอร่อยค่ะ เพราะว่ามันมีรสชาติของความเป็นแบบ เจบอง
เนื้อแน่น
เนื้อแน่นแล้วก็ มีความหวานของแผ่นโรตี นิดนึง นะคะ
โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปล่ะคะ ขั้นตอนต่อไปล่ะคะ
ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ใหม่ค่ะ
หมูหยองค่ะหมูหยอง
เอา
หมูหยอง
ใส่ใหม่ค่ะ จะใส่ใหม่ลงไปนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ม้วนอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้นะคะ
โอเคค่ะม้วนแบบพอดีคำไหมคะ
พอดีคำค่ะ พอดีคำเลยนะคะ
พอดีคำ
แล้วคนชิม
ไม่ต้องเอามือถูแบบนี้อีกรอบนะคะ
เออเป็นม้วนพอดี
ปั้น
แล้วคนชิมคือเจ้าของทิวโสภานะคะ
ปั้นไหม โอเคค่ะ
อ่ะชิม ซึ่งหมดไปแล้วหนึ่งอัน
ลองดู อันนี้คือไม่มีที่ไหน
ค่ะ
อันนี้คือที่เดียว
ค่ะ
ที่แรก ถ้ายังไม่เป็นอะไรอย่าเพิ่งเป็นก่อน
อืม
ต้องชิมก่อน
ค่ะ
อย่าเป่าตายก่อน กินซะก่อน
ถ้ากินแล้วตายเดี๋ยว
แต่กินแล้วตายอาจจะว่ากันอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ เฉพาะกลิ่นนะครับ ที่หนึ่งเลยครับ
กลิ่นมันเป็นไงคะ มันมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
กลิ่นอโรมา
มันมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
อ๋อ มันจะมีใบเตย อันนี้คือใบเตย
อืม
อันนี้ใช่ไหม
ใบเตยอยู่ไหนวะ
ใบเตยเนี่ยกลิ่นใบเตยนี่แป้งผสมใบเตยมา
อ๋อ
พอเอาใบเตยมาผสมกับแป้งปั๊บ
รีบกินเถอะค่ะ ห้องน้ำว่างอยู่
เมื่อกี้ไปแล้วม้วนหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ไม่น่าจะถึงม้วนที่สาม อันนี้เอาแล้วครับเอาแล้วนะครับผม
กัดกัดดูค่ะกัด
เอาแล้วนะครับ
กัดกัดกัดสักคำหนึ่ง
ลุ้นลุ้นลุ้นนะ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 
ขายใจเลย
กัดคำหนึ่งค่ะคำหนึ่งกัด เป็นไงบ้างคะปวดขี้ ปวดขี้เหรอคะ
ไม่
กินน้อย กินน้อยๆเป็นยาระบาย
ค่ะ
กินเยอะเป็นยาถ่าย ทิวโสภาบอกเลยที่หนึ่ง
กินมากมาย น่าจะ MC วันพรุ่งนี้
กินมากๆอาจจะตายได้เร็วๆพี่ห้องน้ำว่างอยู่ค่ะ
ต้องเลยคะรีวิว น้ำจิ้มเตเลยค่ะ
ตัวนี้เลยค่ะ ต้องเป็นตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นเจ้าของมาเอง
ไข่ ไข่กระปุกเท่าไหร่คะ
กระปุกละ35 บาท
35 บาท
3 กระปุกร้อย
3 กระปุกร้อย
3 กระปุกร้อย
เอาน้ำไหมคะ
จุกค่ะจุกกระปุก35 บาท33 กระปุกร้อยค่าส่งต่างหากค่าส่งออกเองอยากได้เท่าไหร่สั่งไป
ถ้าโซเอง
กระปุก35 บาท กระปุกละ35 บาท
กระปุกร้อย
3 กระปุกร้อยค่าส่งจัดไป แล้วแต่ความยาวความสั้น
เอาน้ำไหมคะ
ครับ
โอเคค่ะอ่ะฝากอะไรกับผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้บ้างคะ
สดอร่อยแซ่บนัวต้องทิวโสภาเท่านั้นครับ
ผงชูรสกี่ซอง
ผงชูรสไม่มีนะ
โอเคค่ะขอจบการรีวิวเท่านี้ค่ะ